สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ซ่อนหลอน รายการที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ความลึกลับ และความเชื่อที่เราไม่อาจหาคำตอบได้ในโลกแห่งความเป็นจริงครับ วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปในวัยเรียน วัยที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ความฝัน และเรื่องเล่าสุดหลอนที่ถูกเล่าขานกันมาจากปากต่อปาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรั้วโรงเรียนหญิงล้วนที่มักจะมีเรื่องราวอาถรรพ์ซ่อนเร้นอยู่เสมอ และโรงเรียนที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้คือ โรงเรียนดังที่ขึ้นต้นด้วยตัวนอหนู จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับ โรงเรียนหญิงล้วนเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และแน่นอนว่าย่อมมีเรื่องราวลึกลับที่อยู่คู่กับสถานที่แห่งนี้มาอย่างยาวนานเช่นกัน เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องเล่าที่ถูกพูดถึงในหมู่นักเรียน ศิษย์เก่า และคนในพื้นที่มาอย่างยาวนาน เกี่ยวกับเสียงคล้ายลำไทยที่ดังกังวานในโถงโรงเรียนหญิงล้วนในยามช่วงเย็น มาลองฟังกันดูครับว่าเรื่องราวนี้จะชวนให้คุณขนหัวลุกได้มากน้อยแค่ไหน ก่อนที่เราจะเจาะจงลงลึกถึงเรื่องเสียงลำไทยปริศนา เรามาทำความรู้จักกับโรงเรียนที่ขึ้นต้นด้วยชื่อนอนหนูกันก่อนครับ โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนประจำในจังหวัดอุบลราชธานี สถาปนาขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีอายุยืนยาวกว่าร้อยปี มีอาคารเก่าแก่หลายแห่ง ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ภายในบริเวณโรงเรียน เป็นพยานของเรื่องราวมากมายที่ผ่านพ้นไป ลองนึกภาพตามนะครับ ตึกเรียนเก่าแก่ ทางเดินที่ทอดยาว ต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขา เงาของอาคารที่ทอดยาว เมื่อยามเย็นย่ำ ยิ่งทำให้บรรยากาศภายในโรงเรียนดูคลึ้มขลัง และแฝงไปด้วยความลึกลับ น่าค้นหา เรื่องเล่ากับสิ่งลี้ลับในโรงเรียนเก่าแก่ นั้นมีอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กนักเรียนที่เสียชีวิตในโรงเรียน วิญญาณที่คงยังวนเวียนอยู่ หรือแม้แต่เสียงประหลาดที่ไม่อาจอธิบายได้ หนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังและเป็นที่กล่าวขวัญถึงก็คือเรื่องของเสียงรำไทย ที่มักจะดังขึ้นมาในช่วงเย็นย่ำเมื่อโรงเรียนเริ่มสงบ นักเรียนและครูอาจารย์ส่วนใหญ่กลับบ้านไปแล้ว เสียงนั้นจะดังขึ้นมาอย่างแผ่วเบา แต่ชัดเจนพอที่จะทำให้ผู้ที่ได้ยินรู้สึกถึงความผิดปกติ เรื่องราวนี้เป็นที่พูดถึงกันในหมู่นักเรียน โดยเฉพาะรุ่นพี่ รุ่นน้องที่เล่าต่อกันมาถึงประสบการณ์ของผู้ที่เคยพบเจอเหตุการณ์ประหลาดนี้โดยตรง ลองจินตนาการถึงภาพของโถงโรงเรียนที่ว่างเปล่า แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องเข้ามาเพียงเล็กน้อย และแล้วเสียงเพลงรำไทยก็ดังแว่วขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่งในโถงนั้น คำถามคือ เสียงนั้นมาจากไหน ใครเป็นคนรำ และทำไมได้ยินในช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้น เราจะมาลองพิจารณากันถึงความเป็นไปได้ต่างๆนะครับ ในช่วงแรกนี้เราจะมาพูดคุยถึงบริบทของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนหญิงล้วนที่มักจะมีเรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับวิญญาณของนักเรียน หรือแม้แต่ครูบาอาจารย์ที่ยังคงวนเวียนอยู่ ในโรงเรียนหญิงล้วนเก่าแก่หลายแห่ง มักจะมีชมรมนาฏศิลป์ หรือการเรียนการสอนด้านการแสดงนาฏศิลป์ไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยอยู่แล้ว ลองคิดดูนะครับ หากมีวิญญาณที่ผูกพันกับการรำไทย หรืออาจจะเป็นนักเรียนที่เรียนนาฏศิลป์ที่ยังคงหลงเหลือความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ พวกเขาก็อาจจะยังคงปรากฏกายหรือแสดงออกในรูปแบบของรำไทยก็เป็นไปได้ บางคนอาจจะแย้งว่าอาจจะเป็นเพียงแค่เสียงลมพัดกระทบกับสิ่งของ หรือเสียงจากภายนอกที่แว่วเข้ามา แต่ผู้ที่ได้ยินต่างยืนยันว่าเสียงนั้นมีความชัดเจนและเป็นจังหวะของเพลงรำไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้ ในช่วงต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงรายละเอียดของเรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันมา และพยายามวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ที่อาจเป็นต้นกำเนิดของเสียงรำไทยปริศนานี้ครับ เรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อกันมาระบุว่าเสียงรำไทยนี้มักจะดังขึ้นในช่วงเวลาที่โรงเรียนเริ่มจะว่างเปล่า ผู้คนกลับบ้านกันไปแล้ว เหลือเพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือบางครั้งก็มีนักเรียนที่ยังคงอยู่ซ้อมกิจกรรมต่างๆจนดึก ลักษณะของเสียงที่ได้ยินนั้น ไม่ได้ดังอึกทึกคึกโครม แต่เป็นเสียงที่แผ่วเบา คล้ายกับเสียงที่มาจากที่ไกลๆ หรืออีกจากมิติหนึ่ง แต่ก็ยังชัดเจนพอที่จะระบุได้ว่าเป็นเสียงของเพลงรำไทย และบางครั้งก็เป็นเสียงเท้ากระทบพื้นเบาๆ เหมือนกับการซ้อมรำอยู่นั่นเอง คำถามคือ ใครคือเจ้าของเสียงรำนั้น และทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะปรากฏตัวหรือส่งเสียงออกมาในช่วงเวลานั้น เรามาลองพิจารณาถึงทฤษฎีต่างๆ ที่อาจอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีวิญญาณของนักเรียนหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียน และพวกเขายังคงมีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ หรืออาจจะยังคงฝึกฝนวิชาที่พวกเขารักอยู่ แม้จะล่วงลับไปแล้วก็ตาม บางทีพวกเขาอาจจะอยากแสดงให้เห็นถึงความงดงามของนาฏศิลป์ หรืออาจจะเพียงแค่รู้สึกเหงา และอยากที่จะกลับมาซ้อมรำในสถานที่ที่คุ้นเคย โรงเรียนเก่าแก่ย่อมมีประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวทั้งทุกข์และเศร้า อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการรำไทย หรือนาฏศิลป์ไทยเกิดขึ้นในอดีต ณ โถงแห่งนั้น อาจจะเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของใครบางคน หรืออาจจะเป็นสถานที่ที่เกิดโศกนาฏกรรมที่เกี่ยวข้องกับการรำไทย วิญญาณเหล่านั้นจึงยังคงวนเวียนและปรากฏเสียงขึ้นมาเพื่อสื่อสารกับโลกปัจจุบันนั่นเอง นอกเหนือจากวิญญาณแล้ว บางทฤษฎีก็เชื่อว่าสถานที่เก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน อาจจะมีการสะสมของพลังงานบางอย่างที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมซ้ำๆ หรือการแสดงอารมณ์ความรู้สึกที่เข้มข้น พลังงานเหล่านั้นอาจจะยังคงวนเวียนอยู่ และปรากฏกายออกมาอยู่ในรูปแบบของเสียงหรือภาพที่เราสัมผัสได้ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือเสียงรำไทยนั่นเอง ผู้ที่เล่าประสบการณ์เหล่านี้ต่างยืนยันว่าเสียงนี้ได้ยินอย่างชัดเจนในช่วงเวลาที่เงียบสงบจริงๆ ไม่ได้มีเสียงรบกวนจากภายนอก ซึ่งยิ่งทำให้เรื่องราวนี้ดูน่าขนลุกและน่าเชื่อถือมากขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ การที่คุณกำลังเดินอยู่ในโถงโรงเรียนที่เงียบสงัด แสงไฟสลัวสลัว แล้วจู่ๆก็มีเสียงเพลงรำไทยแว่วขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่ง มันเป็นความรู้สึกที่ผสมผสานกันระหว่างความสงสัย ความกลัว และความอัศจรรย์ใจในปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้นั่นเอง เราจะมาลองฟังเรื่องราวจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่เคยได้ยินเสียงนี้กันนะครับ แม้ว่าจะไม่มีการบันทึกเสียงจริงๆ แต่เราจะจำลองสถานการณ์ให้คุณผู้ฟังได้สัมผัสถึงบรรยากาศนั้น นั่นแหละครับ คือเสียงที่เล่าลือกันถึงความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในรั้วของโรงเรียนแห่งนี้ กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับ กับเรื่องราวลึกลับในรั้วของโรงเรียนแห่งนี้ของจังหวัดอุบลราชธานี จากเรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันมา เราจะได้เห็นถึงความเชื่อและปรากฏการณ์ที่ไม่อาจจะอธิบายได้ ที่เกิดขึ้นในสถานที่เก่าแก่ และมีประวัติศาสตร์ยาวนานอย่างโรงเรียนนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องราวทำนองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่โรงเรียนแห่งนี้เท่านั้น แต่เกิดขึ้นที่โรงเรียนเก่าแก่หลายแห่งทั่วประเทศ รวมถึงสถานที่อื่นๆ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานด้วยเช่นกัน สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของผู้คนในเรื่องลี้ลับ พลังงานที่มองไม่เห็น และการเชื่อมโยงระหว่างโลกของเรากับอีกมิติหนึ่ง สำหรับเรื่องเสียงรำไทยที่โรงเรียนแห่งนี้ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นก็คือการที่มันเกิดขึ้นในห้องโถงของโรงเรียน ซึ่งเป็นพื้นที่เปิดโล่ง และมักจะเป็นศูนย์กลางของการทำกิจกรรมต่างๆ การที่เสียงปรากฏขึ้นในพื้นที่ดังกล่าว ยิ่งทำให้เรื่องราวนี้มีความน่าขนลุกและน่าติดตาม บางคนอาจจะบอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงจินตนาการ เป็นเรื่องเล่าที่ถูกแต่งเติมขึ้นมาเพื่อสร้างความบันเทิง หรือเป็นเพียงเสียงที่เข้าใจผิดไปนั่นเอง แต่สำหรับผู้คนที่ได้สัมผัสประสบการณ์ตรง พวกเขายืนยันว่าสิ่งที่ได้ยินนั้น คือเรื่องจริง และเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติอย่างแน่นอน ในฐานะผู้ดำเนินรายการกับผมเองเชื่อว่าไม่ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นจริงหรือไม่ อย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้เราได้หันกลับมามองความเชื่อดั้งเดิมของไทย มองถึงประวัติศาสตร์ของสถานที่ และเปิดใจรับฟังเรื่องราวที่อาจจะอยู่นอกเหนือจากตรรกะเหตุผลที่เราคุ้นเคย เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งโลกของเราก็ไม่ได้มีเพียงแค่สิ่งของที่จับต้องได้เท่านั้น ยังมีอีกหลายสิ่งที่เราไม่อาจอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ และสิ่งเหล่านั้นก็ยังคงอยู่รอบตัวเรา เพียงแต่เราจะเปิดใจรับรู้หรือไม่เท่านั้นเอง สำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี หรือเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนแห่งนี้ ท่านอาจจะมีประสบการณ์ หรือเรื่องราวเกี่ยวกับเสียงรำไทยนี้ หรือเรื่องราวที่ลึกลับอื่นๆ ที่อยากจะแบ่งปัน เรายินดีรับฟังทุกเรื่องราว และเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับประวัติศาสตร์ของโรงเรียนแห่งนี้ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ผมอยากจะเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้จินตนาการของตัวเอง นึกถึงภาพห้องโถงโรงเรียนแห่งนี้ ยามเย็นที่เงียบสงัด มีเพียงสายลมพัดเอื่อยๆ และแล้วเสียงรำไทยก็ดังแว่วขึ้นมา คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เรื่องราวความลึกลับเหล่านี้มักจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิด ได้ค้นหาคำตอบ และบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะปล่อยให้บางสิ่งบางอย่าง ยังคงเป็นปริศนาต่อไป เพื่อให้เราได้ตระหนักว่า โลกนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ สำหรับวันนี้รายการซ่อนหลอนต้องขอลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความบันเทิงและได้ข้อคิดอะไรบางอย่างจากเรื่องราวในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องเล่าเร้นลับที่จะทำให้คุณขนหัวลุกไม่แพ้กัน สวัสดีครับ